สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุ้มคุ้มเรื่องบ้านค่ะ หน้าตาจะคล้ายกับตู้กับข้าวมากดูเผินๆนึกว่ากาสลองกับซองปีบเรามีตู้แบบนี้เก็บไว้ให้พร้อมแทนที่เราจะแขวนหม้อ7อันเรียงกันหน้ากระดานแล้วใช้พื้นที่ประมาณ2 เอเคอร์เราเอาตู้แบบนี้แล้วเอาหม้อเอาชามเข้าไปเก็บมีช่องรอดสายเจาะให้เสร็จสรรพลูกค้าแค่ต่อปุ๊บใช้งานได้ทันที คุ้มๆเรื่องบ้านนะคะเป็นช่วงที่เราจัดทำมาเพื่อเหมือนให้ความรู้ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ทริคในการเลือกเฟอร์การดูเฟอร์มีอะไรยังไงบ้างเราจะมาบอกทั้งหมดในช่วงนี้ซึ่ง EP นี้จะเป็นการต่อจาก2 part ที่แล้ว2 part ที่แล้วเนี่ยมะนาวได้ทำการเริ่มพูดถึงงานครัวไม่ว่าจะเป็นตู้ครัวแบบเต็มตัวแบบนี้อยากได้ทั้งข้างบนข้างล่างอยู่ในตัวเดียวกันมีสีอะไรมีขนาดเท่าไหร่มีฟังก์ชันอะไรบ้างหรือจะเป็น part ที่2ที่อยากได้เป็นงานเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คือยังไงเคาน์เตอร์คืออย่างนี้ค่ะนะคะจะเคาน์เตอร์เรียบเคาน์เตอร์มีอ่างหรืองานเข้ามุมที่ลูกค้าเห็นกันหน้าเพจเยอะมาก part ที่2ได้จัดทำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากดูทั้งงานครัวงานเคาน์เตอร์ดูย้อนหลังได้เลยทั้ง2 part และแน่นอนว่าเรายังเหลืออีก2 part ที่เรายังไม่ได้ทำให้ลูกค้าเกี่ยวกับงานครัวนั่นก็คือ part ที่3จะเป็นในส่วนของสินค้าอื่นๆในห้องครัวสินค้าอื่นๆในห้องครัวคืออะไรตู้กับข้าวต้องมาแล้วค่ะตู้กับข้าวนี่เราเห็นกันตั้งแต่เด็กเลยนะที่คุณแม่จะแบบทำกับข้าวเสร็จแล้วเก็บไว้ข้างในแล้วก็บอกว่าไปหยิบกับข้าวเอานะลูกแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆวัฒนาการใหม่ๆนั่นก็คือเป็นตู้อเนกประสงค์เป็นตู้เก็บของเป็นตู้เก็บจานแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือที่วางเตา สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเตาแก๊สมาเป็นเหล็กๆเลยใช่ไหมอันนี้คือแบบใหม่เป็นที่วางเตาแก๊สแล้วก็มีที่แบบช่องสำหรับเก็บของนู่นนี่ได้อีกและ part ที่4นั่นก็คือในเรื่องของงาน full function เป็นคลิปต่อไปคลิปสุดท้ายเป็นเรื่องของงานแบบตู้ครัวจัดเต็มจัดเต็มแค่ไหนเกริ่นได้ไหมเอาเกริ่นได้เดี๋ยวพาไปดู เกริ่นนิดนึง อย่างนี้มะนาวเรียกว่า full function full function อันนี้จะอยู่ใน part ที่4ใครอยากดูงาน full function แบบนี้ที่มีทุกอย่างทำได้ทั้งหมดมีฟังก์ชันข้างในอันนี้ให้ดูน้ำจิ้มเฉยๆยังไม่ได้รีวิวหรือว่าจะแบบมีเตา มี hood อย่างที่มะนาวบอกมีที่ดูดควันครบทุกอย่างในตัวเดียว part ที่4เดี๋ยวได้ดูแน่นอนสำหรับงาน full function เรียกได้ว่ายกวางตึ้งจบพร้อมใช้งาน ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สิ่งคุ้นเคยของเรานั่นก็คือตู้กับข้าวไปค่ะวันนี้มีให้โชว์ถ้าเป็นตู้กับข้าวเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ2แบบแล้วก็จะมีแบบที่ไม่ได้ดูในตรงนี้แต่ว่าจะขึ้นรูปให้ดูอีกประมาณสักแบบ2แบบเดี๋ยวมีไซส์ให้ดูตู้กับข้าวคืออะไรตู้กับข้าวคือตู้ที่ส่วนใหญ่คือลูกค้าอาจจะเติบโตมากับการที่คุณแม่ทำกับข้าวเสร็จและเอามาเก็บไว้ในตู้แล้วก็เดี๋ยวกินพร้อมกันตอน 8-9 โมงเช้าหรือกินไม่หมดเก็บเข้าตู้กับข้าวตอนเที่ยงเอาออกมารับประทานใหม่ไม่ใช่เกิดมาแค่มีฝาปิดเราเรียกว่าตู้กับข้าวนะ ตู้กับข้าวที่เป็นตู้กับข้าวจริงๆคือจะมีจุดแตกต่างข้างในจะมีที่ระบายอากาศให้แบบนี้ ซึ่งที่ระบายอากาศแบบนี้คือระบายได้จริงค่ะลูกค้านี่เดี๋ยวทำให้ดูเห็นมือไหม นี่คือเป็นตู้ที่ระบายอากาศได้เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยถ้าเป็นตู้ที่ไม่มีช่องระบายกลิ่นก็จะวนอับอยู่ในนี้ ตีกันกับกับข้าวทุกอย่างที่แม่ทำเพราะฉะนั้นงานแบบนี้จะช่วยได้มีช่องระบายให้ซ้ายขวาเป็นตู้กับข้าวแล้วก็เป็นอย่างอื่นๆให้แม่ได้อีกคุ้นเคยไหมคะเกิดมาเป็นตู้ชั้นบนสุดทำไมต้องเก็บแก้วด้วยไม่เข้าใจอยู่กัน4คนให้ทายมีแก้วกี่ใบแก้วเมซอนประมาณ100แก้วจากเติมน้ำมันมาอีก20หรือแก้วจากการไปดูหนังต่างๆมีการลวดลายน่ารักเราก็จะเก็บไว้ในส่วนของข้างบนคือด้านล่างเขาก็จะมีช่องระบายอากาศเหมือนกันสำหรับเก็บจานซึ่งเป็นตู้ที่เหมาะสำหรับหยิบเก็บจานที่เราใช้บ่อยๆหรือว่าหม้อตะหลิวอะไรที่เราใช้บ่อยๆหยิบใช้ง่ายเก็บใช้ง่ายอันนี้คือที่มาของตู้กับข้าวถามว่าตู้กับข้าวจำเป็นไหมเพราะว่าถ้าเราไม่มีตู้กับข้าวกับข้าวที่คุณแม่ทำหรือที่เรากินไม่หมดในแต่ละมื้อจะออกไปรบกวนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารกินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะเปิดแอร์ดูหนังแล้วนะแต่ผัดกะเพราแม่ยังครอบยังอยู่วางบนโต๊ะกับข้าวแล้วมีฝาชีสีชมพูครอบอยู่แล้วเราก็เปิดแอร์ดูอยู่ในห้องอาหารดูหนังไปด้วยกลิ่นกะเพราไปด้วยหรือคุณพ่อจะใช้โต๊ะสักหน่อยเราจะเอาการบ้านไปทำสักหน่อยแทนที่เราจะใช้โต๊ะนั้นน่ะได้อย่างเต็มที่โต๊ะนั้นก็โดนเอาไปวางกับข้าวมันก็เสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นการมีตู้แบบนี้ก็จะทำให้เราใช้พื้นที่ได้มากขึ้นอันนี้คือตู้กับข้าวแต่เราไม่ได้มีรุ่นนี้รุ่นเดียวเรายังมีตู้กับข้าวรุ่นอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นบานรุ่นไฮเทคที่จะเป็นบานรุ่นใหม่อย่างหนาตัวนั้นก็มี 9,990 นะคะเป็นไซส์เมตร20แล้วก็เมตร50 11,900 บาทสำหรับงานตู้กับข้าวเรามีอีกหลายรุ่นให้ลูกค้าเลือก สิ่งถัดไปเนี่ย อาจจะไม่ได้มีทุกบ้านแต่เป็นตัวที่ขายดีมากเห็นตู้นี้ปุ๊บตาวาววิ่งอย่างนี้เลยนะแล้วก็แบบว่ากรีดร้องในใจว่าฉันต้องมีตู้นี้อยู่ในบ้านแหละตู้อเนกประสงค์หรือว่าตู้เก็บจานเก็บชามคืออะไรคือตู้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะหน้าตาจะคล้ายกับตู้กับข้าวมากดูเผินๆนึกว่ากาสลองกับซองปีบมีความตู้กับข้าวสูงมากเหมาะกับการที่เก็บของที่ไม่ได้ใช้บ่อยหรือเก็บของแห้งของที่ไม่ต้องการให้โดนฝุ่นอย่างเช่นลูกค้ามีกระทะ7ใบปกติใช้แค่2ใบอีก5ใบเอามาแขวนไว้ตรงผนังหยิบทีกรีดทีนึงเพราะอะไรพี่จิ้งจกกระเด็นออกมาหรือหยิบหม้อออกมาใช้ทีอุตายฝุ่นเต็มเลยต้องเอามาล้างใหม่ก่อนทำกับข้าวเรามีตู้แบบนี้เก็บไว้ให้พร้อมแทนที่เราจะแขวนหม้อ7อันเรียงกันหน้ากระดานแล้วใช้พื้นที่ประมาณ2 เอเคอร์เราเอาตู้แบบนี้แล้วเอาหม้อเอาชามเข้าไปเก็บ ประหยัดพื้นที่ที่บ้านกินซีเรียลตอนเช้าๆจะหยิบใช้เราก็เห็นของหมดเราก็รู้เหมือนเป็นตู้โชว์ให้คุณแม่อยู่ในครัวเล็กๆน่ารักน่ารักคนอื่นอาจจะไม่ได้เข้ามาในครัวบ้านเราแต่เราอะเห็นแล้วเราสบายใจว่างานครัวเนี่ยโอ้ยเราสั่นเรา pre-order มาจากเมืองนอกเราโอ้โหรอตัวนี้มา7 วันกว่าจะได้มาที่บ้านเรามันคุ้มมันดีบ้านเป็นระเบียบเก็บของได้เยอะแล้วใช้พื้นที่ประหยัดมากหม้อพี่ไม่เยอะกระทะพี่ไม่เยอะแต่จานพี่เหมามาจากทุกจังหวัดนี้ในประเทศนี้แล้วนี่เลยค่ะ แล้วลูกค้าเห็นฟังก์ชันที่มะนาวใช้ไหม มะนาวอยากหยิบจานใบในสุดใช่ไหมใบที่เป็นใบใหญ่สุดไว้สำหรับใส่ปลาทอดดึงออกมาแล้วหยิบได้เลย ลูกค้าดึงออกมาแล้วหยิบได้เลยแล้วทำแบบนี้ได้ทุกชั้น3ชั้นทางด้านล่างที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้คือทำได้เหมือนกันหมด นะคะทำได้เหมือนกันหมดแล้วถ้าเป็นไซส์90 เซนเนี่ยเขาจะมีความน่ารักตรงที่ว่าเขาเพิ่มช่องเก็บตรงนี้มาให้เก็บตะเกียบเก็บช้อนอะไรมาให้ทั้ง3ชั้นคือเรียกได้ว่าจัดเต็ม จัดเต็มมากแล้วงานสวยมาก นอกจากเก็บแล้วดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะยังโชว์ได้อีกด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะในเรื่องของความปลอดภัยตัวอเนกประสงค์เกี่ยวอะไรกับความปลอดภัยเกี่ยวเพราะว่าปกติเวลาเราทำครัวเนี่ยคุณแม่ก็จะเอามีดเนี่ยก็จะเสียบไว้ตรงเขาเรียกใกล้ๆที่ล้างจานเวลาน้องหนูๆมีหลานเล็กๆมาล้างมืออย่างเงี้ยเห็นอะไรแท่งสีเงินๆสวยๆดึงออกมาเป็นมีดอย่างเงี้ยมันอันตรายแต่พอมีตรงนี้ปุ๊บพอเราใช้งานเสร็จใช่ไหมคะเราพับเก็บปิดตรงนี้ปิดประตูปุ๊บสวยงามเหมือนเดิมเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยพ้นมือเด็กๆ มะนาวขออนุญาตเริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะอยู่ใกล้เราที่สุดที่วางเตาแก๊สเนี่ยคือบริเวณด้านนี้เตาแก๊สแบบนี้คือเตาแก๊สแบบไหนคือเตาแก๊สแบบวางทั่วไปเดี๋ยวไม่เห็นภาพลูกค้ารอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพอันนี้คือตัวอย่างนะจริงๆไซส์เนี้ยวางได้2หัวตอนนี้เรามี1หัวให้ดูก่อนนะคะวางได้2หัวเลยเพราะฉะนั้นใครมีเตาแก๊สที่เป็นลักษณะแบบนี้ทรงแบบนี้มันจะพอดีต่อการใช้งานแล้วลูกค้าสามารถเลือกฝั่งของตัวถังแก๊สเนี่ยอยากให้อยู่ซ้ายมือหรือขวามือขึ้นอยู่กับการดีไซน์ครัวและความถนัดของการใช้งานได้เลยนอกจากด้านบนที่เป็น top หินใช้งานได้ขนาดนี้จะเต็มวางเตาแก๊สสบายใจแล้วด้านล่างค่ะฝั่งนี้เก็บถังแก๊สใช่ไหมคะเรามีช่องระบายอากาศตรงนี้ให้ไม่ต้องกลัวถ้ามีแก๊สรั่วเราได้กลิ่นแน่นอนเปิดมาปุ๊บ ใส่ถังแก๊สสบาย ใส่ถังแก๊สสบายเลยถังแก๊สตามบ้านทั่วไปถังสีเขียวปตท.พวกนี้มีช่องรอดสายเจาะให้เสร็จสรรพลูกค้าแค่ต่อปุ๊บใช้งานได้ทันทีเราไม่ปล่อยให้พื้นที่เสียเปล่า
เก็บของได้
เราเก็บของได้อีกนะหยิบกระทะออกมาขึ้นใช้งานหยิบหม้อออกมาขึ้นใช้งานได้ง่ายๆเครื่องปรุงยังใส่ได้เลยรุ่นเนี้ยอ่ะเรียกได้ว่ารสมากๆนะคะอันนี้คือเป็นไซส์ที่เขาออกแบบมาสำหรับเตาคนไทยไฟแรงๆแบบนี้เลยนะคะสามารถทำแบบนี้ได้เลือกฝั่งเว้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้แต่ ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบงานแบบนี้พี่ใช้เตารุ่นใหม่เตาแบบเป็นเตาฝังเตาฝังคืออะไรเขาเรียกว่าเจาะหน้า top แล้ววางแปะลงไปข้างในเลยเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งไว้อันนี้เป็นงานสั่งทำนะใครอยากได้ราคา inbox เพิ่มเติมได้ตัวนี้คือลูกค้านำเตามาให้เราเอาเตาไปส่งโรงงานโรงงานจะเจาะหินตรงนี้ให้พอดีกับตัวเตาที่ลูกค้าจะใส่เท่ากับว่าพอลูกค้าวางเตาตัวนี้ไปปุ๊บมันจะไปอยู่เรียบตรงนี้เลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรามีตัวอย่างอันนี้สำหรับใครที่อยากได้งานฝังเตาเราก็มีมาให้เหมือนกันถังแก๊สเก็บตรงไหนเก็บตรงนี้ค่ะลูกค้านี่มันจะมีแบบว่าช่องด้านบนที่สามารถพอเราเอาเตาแก๊สวางปุ๊บเราเอาสายสอดเข้ามาตรงนี้ต่อกับถังแก๊สห้องนี้ได้เลยพอจะเปลี่ยนถังแก๊สเราก็แค่เปลี่ยนตรงห้องนี้แล้วก็ปิดเหมือนเดิมลูกค้าไม่ต้องกังวลน้องเป็นขาทึบแต่ฐานด้านล่างออกแบบมาให้รองรับสำหรับถังแก๊สคิดมาให้แล้วรับน้ำหนักได้อย่าน้อยใจไปไม่ใช่แค่ว่างานฝังเตาแบบนี้จะมีขาทึบคนเดียวงานเตาเว้าเมื่อกี้ก็มีขาทึบให้ขาทึบคือยังไงขาทึบคืออย่างนี้ค่ะก็คืองานขาทึบเหมือนงานตู้ครัวเหมือนงานเคาน์เตอร์ก่อนหน้านี้เลยใน2 part แรกงานวางเตาเราก็มีทึบให้ถ้าลูกค้าเห็นในจอตอนนี้จะรู้เลยว่าเรามีทั้งซ้ายและขวาจริงๆขึ้นอยู่กับการใช้งาน อันนี้แค่งานคร่าวๆนะเนี่ย นี่แค่งาน3อย่างนะบอกเลยว่าเป็นงานที่มีแล้วบ้านจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยต่อการใช้งานครัวมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเอาไปวางกับครัวที่ซื้อก่อนหน้านี้เคาน์เตอร์เข้ามุมที่ซื้อกันก่อนหน้านี้ก็เป็น pattern เดียวกันค่ะลูกค้าบ้านจะแบบเหมือนลูกค้าสั่งบิวมาทั้งหลังแต่เปล่าเลยซื้องานเป็นเฟอร์ลอยตัวแยกชิ้นมาประหยัดตังค์ด้วยได้ของดีด้วยลูกค้าบอกว่าเนี่ยพี่ดูครบแล้วทุกคลิปเลยแต่พี่เห็นของมันตั้งอยู่เป็นชิ้นๆอยู่ในร้านนะพี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าเวลาไปอยู่ในบ้านแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงลูกค้าสามารถขอดูรีวิวได้ทาง inbox ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตู้ครัวของ part แรกเคาน์เตอร์หรืองานเข้ามุมของ part 2 part 3ตู้กับข้าวตู้อเนกประสงค์ที่วางเตาแก๊สสามารถขอดูรีวิวได้ทุกรุ่นเรามีรีวิวให้ดูส่งจริงมีรีวิวจริงสั่งจริงของลูกค้าลูกค้าจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนสวยงามมากยิ่งขึ้นเวลาไปอยู่บ้านแล้วลักษณะหน้าตาน้องจะเป็นยังไง สำหรับ part 3คือจะมีประมาณนี้ 3 สิ่งขออนุญาตทวนอีกทีหนึ่งอย่างแรกตู้กับข้าว อย่างที่ 2 ตู้อเนกประสงค์ อย่างที่ 3 คือที่วางเตาแก๊ส เพราะฉะนั้นใครอยากดูดูได้หมดเลยทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือ 2 part ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา เป็นงานครัวทั้งหมดจัดให้สำหรับลูกค้าที่กำลังทำครัวอยู่ในช่วงนี้นะคะ และสุดท้ายสำหรับ part ต่อไป part สุดท้ายแล้วสำหรับงานครัวที่ร้านเรา นั่นก็คืองาน full function ใครที่กำลังเล็งมองหางานครัวจบครบในชิ้นเดียว part หน้าเราจัดให้ อยากได้งานหน้าตาแบบนี้ มีฟังก์ชันซ่อนข้างในแบบนี้ เก็บจานแบบนี้ก็ได้ แถมมีชั้นวางของให้อีก มีทั้งแบบนี่ไฟให้ด้านบนก็มา หรืออยากได้รุ่นที่มีที่ดูดควัน อยากได้แบบฝังเตาให้เห็นชัดเจน เราก็จัดมาให้ Full Function part หน้า ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะได้รีบจัดทำคลิปออกมาให้นะอ่ะและแม่เอาขอฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook Klong9furniture กด follow IG Klong9furniture เอาไว้ดูรีวิวสวยๆ นอนถ่าย IG ดูเพลินๆ แล้วก็ช่องทาง TikTok @Klong9furniture นะคะ เป็นการอัปเดตคลิปสั้นๆ ดูแบบเพลินๆ น่ารักน่ารัก และช่องทางที่สุดท้ายนี้ลูกค้ากำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือ YouTube Channel Klong9furniture ใครยังไม่ Subscribe นะคะ Subscribe Subscribe รัวๆเลยนะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่กับคุ้มๆ เรื่องบ้านครั้งหน้า วันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวไปเตรียมข้อมูลทำน้องตัวใหญ่นี้ก่อน แล้วเจอกัน part หน้า สวัสดีค่ะ